สวัสดีครับ ผมพี่เจมส์ตาโตนะครับ ในคลิปที่แล้วเราได้ทำการ แสดงข้อมูลจาก MongoDB แล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะทำการ ลองบันทึกข้อมูลลงไปใน ฐานข้อมูล MongoDB ลองดูนะครับ ก็มามามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะขอ อสร้าง สร้าง flow ใหม่นะครับ โดยคลิกมาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ add flow สร้างเป็นเป็น flow ที่สองขึ้นมา แล้วก็จะจะทำการปิด ปิด flow นี้ไว้ ปิดการทำงานนี้ไว้ โดยเราดับเบิลคลิกที่ flow flow หนึ่งนะครับ แล้วก็ คลิกที่ตัว enable นะครับ ก็คลิกเป็นให้มันเป็น disable แล้วก็ done นะครับ ก็จะสังเกตว่ามันมันเป็นบล็อกจางๆลงไปแล้วนะครับ แสดงว่า บล็อกนี้จะไม่สามารถทำงานได้หลังจากที่เรา deploy เพราะว่า เราได้ปิดการทำงานของมันลงไปแล้ว แล้วก็จะมาสร้าง flow ใหม่ขึ้นมา ผมก็จะเอาตัว inject เข้ามาแล้วก็ เอา MongoDB สาม นะครับ เข้ามา ในที่นี้ แล้วก็ จะขออธิบายก่อนนะครับ ดังที่กล่าวมาแล้วนะครับในในช่วงแรกของของคอร์สที่บอกว่าตัว MongoDB มันเก็บข้อมูลในลักษณะของของของ JSON เป็นลักษณะของ Object ซึ่งการที่เราจะจะบันทึกข้อมูลได้ ลงไปใน MongoDB ได้ เราต้องแปลงข้อมูล จาก string แปลงข้อมูลต่างๆที่เราได้รับมา ให้เป็น Object ก่อนนะครับ จึงจะสามารถบันทึก ไปที่ MongoDB ได้ ผมก็จะใช้ ขอไปครับ ผมก็จะ ขอใช้บล็อกตัวฟังก์ชัน บล็อกนี้นะครับ เพื่อจะทำการ convert หรือว่าแปลง ข้อมูลที่ได้รับมาจาก input ให้เป็น object แล้วก็ส่งไปที่ MongoDB เพื่อทำการ insert นะครับ ก็จะลากบล็อก ในที่นี้ผมจะเอาตัว debug มาดูก่อนนะครับว่า output ที่เราได้แปลงมาหลังจากผ่านบล็อกฟังก์ชันนี้ เป็นยังไงนะครับ จึงจะทำการบันทึกลง MongoDB ตัวนี้ ก็ลากมาอีกบล็อกหนึ่ง เพื่อจะดู debug ตัวนี้ ในที่นี้เราจะลอง เราจะลองดูเราผมจะเคลียร์ตัว ตัว debug ตัวนี้ก่อนนะครับ การเคลียร์ก็ให้คลิกที่ตัวมาที่ตัวแมลงแล้วก็ คลิกตัวถังขยะครับ ก็ตอนนี้คอนโซลก็ไม่มีข้อมูลแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ลอง deploy หนึ่งครั้ง confirm ไป แล้วก็ทำการผมจะลองส่ง string ส่ง string ตัวหนึ่ง ไม่ดีกว่า ส่งเป็นเป็น number แล้วก็ส่งเป็นเป็นเป็นหมายเลข ห้าสิบสาม ไป ก็ deploy เลยนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่าให้ให้เพิ่ม config node ตัวนี้นะครับ แต่ว่า อันนี้จะยังไม่ config เคลียร์ออกไปก่อน แล้วก็ก็ลอง inject ข้อมูล สังเกตว่าข้อมูลที่ได้รับมาเมื่อผ่านฟังก์ชันก็ก็เป็นเลข ห้าสิบสาม เหมือนเดิมนะครับ เป็นชนิด number เพราะว่าเรายังไม่เขียน เรายังไม่เขียนคำสั่งอะไรลงไปในในตัวฟังก์ชันนะครับ ในนี้ผมจะ ผมจะ ทำการแปลงข้อมูลที่ได้รับมาจากตัว inject ให้เป็นตัว JSON นะครับ เป็นตัว object ก็คืออย่างที่บอกออย่างที่กล่าวมาแล้วว่า สิ่งที่ส่งมาจาก inject ก็คือเป็น msg dot payload เราก็จะ ส่งมาที่ msg dot payload จะถูกส่งมาจาก inject แล้วก็ส่งมาที่นี่ ตัวฟังก์ชัน ตัวฟังก์ชันก็จะรับ msg dot payload msg dot payload payload ครับ แล้วก็เมื่ออ เมื่อได้รับมา ผมก็จะสร้างตัวแปรเข้ามาเก็บค่านะครับ โดย สร้างตัวแปรแบบ แบบ เปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้ก็คือเป็นแบบ const ซึ่งจะขออธิบายลักษณะตัวแปร ใน JavaScript จะมี หลักๆ สาม แบบนะครับ ในรูปแบบใหม่ๆ มันจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือ const กับ let นะครับ ในแบบเดิมเขาจะใช้ var นะครับ แต่ว่า ตัว var มัน มันมีมันมีบั๊กเยอะนะครับ เขาจึงใน JavaScript เวอร์ชันใหม่ๆ เขาจึงนิยมให้ใช้ let แทนครับ let แทน var ส่วน const ก็คือ อ่าเป็น เป็นการสร้างตัวแปรแบบแบบเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ตัว const นะครับ เพื่ออรับค่าจาก inject ที่ส่งมา โดยตั้งชื่อเป็น เป็นเป็นอ่า data หนึ่ง data หนึ่ง แล้วก็ สร้างเป็น Object นะครับ ผมก็จะสร้างเป็น const เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สร้าง obj ก็คือจะสร้าง Object มาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ ในที่นี้เออเลยก็อย่างที่กล่าวมาแล้วว่าตัวตัว JSON หรือว่าตัว Object ในในในที่เราจะบันทึกลงไปมันจะมีค่า key กับ value นะครับ key จะอยู่ข้างหน้านะครับ ซึ่ง key ผมจะสร้างขึ้นมา สอง ตัวก็คือ key แรกก็คือ id แล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายโคลอนนะครับ แล้วก็ id เป็น หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัว date ตัวตัว data ต่อมาก็คือผมจะสร้างเป็น key data เท่ากับ data หนึ่ง ก็คือตัวเท่ากับตัวแปรตัวนี้นะครับ อันนี้เราก็จะสร้างตัว object ขึ้นมาหนึ่งก้อนแล้วนะครับ โดยอันนี้คือค่าที่รับมา ค่าที่ได้รับบนบน Node-RED นะครับ การการใช้ภาษาไทยในบล็อกนี้มันค่อนข้างมีบั๊กนะครับ แนะนำให้ไปเขียนข้างนอกก่อนแล้วก็ก๊อปมาวางนะครับหรือว่าจะไปเขียนใน Notepad เสร็จแล้วก็ค่อยมาก๊อปลงตัว Editor ตรงนี้นะครับ อธิบายโค้ดนะครับ ตรงนี้เป็นค่าที่ได้รับมาจาก inject โดยเราสร้างตัวแปรมาเก็บ แล้วก็เราสร้าง Object ขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็สร้าง Object ขึ้นมาโดยจะมี key แล้วก็ value โดยสร้างขึ้นมาสอง สอง field นะครับ เขาเรียกว่า field ครับ แล้วก็เราจะทำการส่ง เราจะทำการ return ค่ากลับไป return ค่าออกไปนะครับ return ตัว object ตัวนี้ออกไป โดยเราจะ return เป็น ms msg g payload เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะส่งตัว object ออกไป โดยจะส่งเป็น msg payload เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเท่ากับตัว object ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้คำสั่งก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อเรา ทำบอกว่าเราจะส่งตัว Object ที่เราสร้างขึ้นออกไปนะครับ แล้วก็ return ค่า msg ออกไป แล้วก็กด done แล้วก็ deploy เลยนะครับ อันนี้ก็จะอธิบายได้ว่า เมื่อค่าที่ส่งมา ส่งมาเป็น msg.payload ส่งมาที่ฟังก์ชัน แล้วก็ฟังก์ชันก็จะทำการได้รับ msg.payload เสร็จแล้วก็จะทำการสร้าง Object ขึ้นมา เราเอาค่าที่ได้รับจาก msg.payload มาสร้างเป็น Object จากนั้นก็ทำการ return Object ออกไปโดยจะ return เป็น msg.payload เหมือนเดิม แล้วก็ตัวฟังก์ชันก็จะ return หรือว่าส่งค่าเป็น msg.payload แล้วก็ตัว debug ตัวนี้ก็จะรับ ก็จะแสดงผลตัวตัว payload ออกมานะครับ ก็ตัวตัว flow ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วกด deploy แล้วก็ inject ค่าไปเคลียร์เคลียร์นิดนึงนะครับ แล้วก็ inject ค่า กับสังเกตที่ตัว debug console นะครับ เราจะเห็นว่าค่าข้อมูล ห้าสิบสาม นี้ถูกแปลงให้เป็นตัว object แล้วนะครับ เป็น JSON แล้ว ก็จะมี สอง ค่าเหมือนเหมือนที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็มี key กับ value key id กับ key data หนึ่งแล้วนะครับ สังเกตว่าก็เมื่อเราแปลงข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ก็ก็พร้อมที่จะบันทึกลงลง Database MongoDB แล้วนะครับ เมื่อข้อมูลเป็นเป็น Object Object แบบนี้ จากนั้นเราก็จะลองมาบันทึกลง MongoDB นะครับ โดยคลิกไปที่ตัว MongoDB สาม นะครับ แล้วทำการเลือก Database ที่เราจะ connect นะครับ ในที่นี้ดังที่กล่าวมาแล้วว่าใน MongoDB มันสามารถมันสามารถสร้างมันสามารถ connect ไป Database ที่ยังไม่มี ถ้า Database นั้นยังไม่มี ถ้าเรา connect ไป มันจะสร้างให้อัตโนมัตินะครับ ในที่นี้ผมจะสร้าง Database connect ไปยัง Database ชื่อว่า node red test node red gem แล้วก็ซึ่งในในฐานข้อมูลยังไม่มีนะครับ node red gem ซึ่งมันจะอ่าอย่างที่บอกว่ามันจะสร้างให้อัตโนมัตินะครับ ก็ลองก็ลองมาดูว่ามันจะสร้างให้ไหมครับ แล้วก็เหมือนเหมือนกันนะครับว่า collection ยังไม่มีใน database นั้นมันก็จะสร้างให้อัตโนมัตินะครับ ในที่นี้ผมจะสร้างเป็น node หนึ่งนะครับ collection ชื่อ node หนึ่ง แล้วก็เป็น database ชื่อ node ขีด red ขีด gem นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาเลือกที่ตรง operation นะครับ เลือกเป็นการ save นะครับ การ save ก็คือการบันทึกข้อมูลหรือว่าเราจะเลือกเป็น insert insert one ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น insert เฉยๆ ในที่นี้ให้เข้าใจง่ายผมจะเลือกเป็นตัว save นะครับ แล้วก็จะจะตั้งชื่อ node นี้นิดนึงว่าเป็นการ save data ตรงนี้ผมก็จะตั้งเป็นฟังก์ชันเป็น convert convert objf นี่ครับเขาบอกว่าเป็นเป็นฟังก์ชันในการ convert object แล้วก็กด deploy หนึ่งครั้งนะครับ อ๋อ ขออภัยครับ ก็ให้ลาก ให้ลาก ผมจะตัดสายนี้ออกก่อน ก็ลบลบไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็ให้ลากบล็อกให้มันเชื่อมโยงกันครับ ก็ตรงนี้จะเป็นการแปลงให้เป็น Object ตัวนี้ แล้วก็นำข้อมูลตัวนี้มาบันทึก พอบันทึกเสร็จเราก็มาดูว่าบันทึกสำเร็จหรือไม่นะครับ ก็กด deploy ไป ก็เคลียร์นิดนึงแล้วก็กด inject ครับ ปุ๊บ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มันจะส่ง object แล้วก็ result ผลลัพธ์กลับคืนมานะครับ ถ้าไม่มี debug console ที่เป็น error แสดงว่าเราสามารถ insert สำเร็จนะครับ นี่ status ก็จะบอกว่าเป็น success หนึ่งนะครับ ก็คือบันทึกสำเร็จหนึ่ง เราลองมาคลิกดูที่ object นะครับ ก็ object result object ครับ ก็บอกว่าสำเร็จหนึ่ง แล้วก็ object ที่บันทึกลงไปก็เนนี่ครับ ที่ถูกบันทึกลงไป สังเกตว่ามันจะสร้าง unique ไอ ดี หรือว่าเป็นเป็น ไอ ดี object ที่ไม่ซ้ำกันแต่ละข้อมูลนะครับ เพื่อเป็น primary key ในการอ้างอิงข้อมูลแต่ละ document นะครับ เมื่อเราบันทึกเสร็จเราก็ลองมาดูที่ฐานข้อมูล MongoDB นะครับ ในที่นี้อาจจะยังไม่เห็นข้อมูลนะครับที่บันทึกลงมาแต่ว่าให้เรากดที่ปุ่ม refresh นะครับ เพื่อเพื่อ reload ข้อมูลใหม่ คลิกเลยครับ สังเกตว่า ฐานข้อมูลจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ชื่อว่า Node Red Gem เป็นฐานข้อมูลที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ inject เมื่อเราบันทึกข้อมูลใหม่เข้ามานะครับ เราก็ลองมาดูว่าในฐานข้อมูล Gem Node-RED Gem นี้มีอะไรบ้าง ก็สังเกตว่าจะมี collection หนึ่ง collection นะครับ ก็คือ node หนึ่ง ที่เราเลือกที่เราสร้างขึ้นมา node หนึ่งนะครับ สังเกตว่ามันจะสร้างอัตโนมัติให้นะครับ ครับ ก็เราลองคลิกเข้ามาดูว่าข้อมูลถูกบันทึกจริงหรือไม่ ก็มาที่ node หนึ่ง สังเกตว่าข้อมูลถูกบันทึกจริงนะครับ โดยค่าจะเป็น unique ไอ ดี มันจะสร้างขึ้นอัตโนมัตินะครับ เป็น object ไอ ดี แล้วก็เป็น ไอ ดี ที่เราส่งมาที่เราส่งมา ที่เราบันทึกลงมา แล้วก็เป็น data data เป็น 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 ห้าสิบสาม ผมจะลอง ผมจะลองอ่าเปลี่ยนค่าใหม่เป็น เก้าสิบเก้า แต่ว่าผมจะลองอ่าเปลี่ยนค่าเป็น string นะครับ เป็น เก้าสิบเก้า แล้วก็ผมจะลบ field ไอ ดี ออกนะครับ แล้วก็บันทึกใหม่ลงไปนะครับ ก็เคลียร์ log แล้วก็ inject ค่าเข้าไปใหม่ ก็โอเคนะครับ ก็มาดูที่ข้อมูลของเรานะครับ ก็ให้ refresh ข้อมูลขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าข้อมูลที่บันทึกเข้ามาจะมีเพียงแค่ Data นะครับ แล้วก็เป็น ไอ ดี ที่ gen ขึ้นมาใหม่ ใน Database MongoDB มันจะดังที่กล่าวมาว่าดังที่บอกว่าใน Database MongoDB มันจะเก็บข้อมูลเป็น Object นะครับ โดยมันจะไม่สนโครงสร้างของข้อมูลเหมือน มันจะเป็นข้อมูลแบบไม่มีโครงสร้างครับ เหมือนเหมือน เอส คิว แอล โดยมันเราส่ง Object อะไรเข้ามา มันก็จะบันทึกลงไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ลองมาดูที่เป็นแบบ Object นะครับ นี่ครับ มันจะบันทึกเป็น Document เป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้ เราส่งอะไรมา มันก็จะบันทึกลงไปเลยนะครับ ถ้ามาดูแบบตาราง มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือในข้อมูลที่สองนี้ไม่มีไม่มี ไอ ดี แต่ว่ามี Data นะครับ ผมจะลองเป็นข้อมูลที่สาม ดูใหม่นะครับ สังเกตว่าตัวตัวนี้จะเป็น string นะครับ เพราะว่าเราส่ง string เข้ามา สังเกตว่ามันมันจะไม่สนเลยนะครับว่า มันจะไม่สนเลยนะครับว่าตัว ตัวนี้อ่าจะเป็น string จะเป็น int จะเป็นอะไร คือแค่อยู่ใน object มันก็จะบันทึกลงไปเลยนะครับ ผมจะส่งค่าใหม่เข้าไปเป็น เจ็ดสิบแปด เป็น string เหมือนเดิม เพราะว่าอ่าเพราะว่าผมจะจำลองให้มันให้มันเหมือนเหมือนการรับค่าจากเซ็นเซอร์จริงๆนะครับ เพราะว่าค่าที่ถูกส่งมาจากเซ็นเซอร์จะเป็น string ทั้งหมดนะครับ จะไม่ได้เป็น number ผมจะลองเพิ่ม key ขึ้นมาเป็น data หนึ่ง อันนี้เป็น ผมจะเพิ่มการส่งข้อมูลเข้ามาอีกอันหนึ่งเป็น data หนึ่ง แล้วก็เป็น string แล้วก็เป็นเป็นสามสิบหก โดยเราสามารถเพิ่มข้อมูลที่จะ inject ที่จะส่งไปได้นะครับ แล้วก็สร้าง key ขึ้นมาแล้วก็เราก็พอสร้างเสร็จเราก็ไปรับ key ที่ส่งมานะครับไอ้นี่ผมเป็น msg data หนึ่ง โดยเราจะส่งไปสองค่าก็คือ dot payload แล้วก็ dot data หนึ่งนะครับ โดยผมก็จะมาสร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งชื่อว่า con อ่า ตัวนี้มันมันจะซ้ำนะครับ มัน มันจะสับสน ผมขอเปลี่ยนเป็น key สองดีกว่า key สอง แล้วก็สร้างตัวแปรใหม่เป็น key สอง โดยรับค่า msg key เป็น key สอง ครับ แล้วก็เพิ่ม key ตัวนี้เข้ามา นี่ครับ เราก็จะสร้างโครงสร้างของ Object ใหม่ขึ้นมา แล้วก็ deploy แล้วก็ลองบันทึกเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็มา refresh ดู สังเกตว่าตัว key สองจะถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ตัว key สองจะถูกเพิ่มเข้ามาโดยเป็นหมายเลข สามสิบหก นะครับ เป็นชนิด string แล้วก็ไม่มี ไอ ดี นะครับ ถ้าถ้าวิวข้อมูลแบบนี้จะดูจะดูง่ายกว่านะครับ นี่ครับ ข้อมูลใหม่ล่าสุดที่เราที่เราเพิ่มเข้ามา โดยตรงนี้ก็จะเป็น key สองที่เราสร้างขึ้น msg key สอง ตรงนี้ครับ ก็ลองบันทึกไปอีกครับ ก็ลองมา refresh ข้อมูลดูเห็นว่าข้อมูลก็ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็ถ้าสมมุติเราลองจะมาดึง เราลองดึงข้อมูลขึ้นมาดู ว่าข้อมูลนี้มันมันมีอยู่จริงหรือไม่นะครับ เราดึงข้อมูลขึ้นมาดู ข้อมูลที่เราบันทึกขึ้นมาดูนะครับ บน Node-RED ก็สร้าง inject มาใหม่ตัวหนึ่ง โดยผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นเป็นอ่าเป็น fetch เป็นไฟล์ เป็นไฟล์ array นะครับ ก็ deploy ไปหนึ่งรอบ แล้วก็ดึงข้อมูลมาดูนะครับ ก็จะมีข้อมูลทั้งหมด เจ็ด ก้อนนะครับ เจ็ด document นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ในการบันทึกข้อมูลลงฐานข้อมูล MongoDB นะครับ ถ้าหากมีประโยชน์ก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ในช่องพี่เจมส์ตาโตครับ ขอบคุณครับ